สวัสดีค่ะ พี่กระต่ายจากเพจญี่ปุ่นย่อยง่ายเองนะคะ คลิปนี้พวกเราทีม เอ็น ห้า มาดูวิธีการใช้งานคำช่วยนี้กันค่ะ จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า วิธีการใช้งานค่ะ วิธีการใช้งานคำช่วยนี้แบบแรก การเชื่อมต่อของเขาจะใช้คำนาม นี้แล้วก็คำกริยาค่ะ เป็นการใช้คำช่วยนี้ ชี้เวลา วัน เดือน หรือฤดูกาลในการกระทำค่ะ ดังนั้นคำนามที่เราเห็นในรูปประโยคนี้ จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับเวลา คำศัพท์เกี่ยวกับวัน คำศัพท์เกี่ยวกับเดือน หรือคำศัพท์เกี่ยวกับฤดูกาลค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างแรก เคสะโรคุจินิโอกิมาชิตะ เมื่อเช้าตื่นตอนหกโมง ก็เป็นการระบุเวลาที่คนคนนี้ตื่นนอนค่ะ ตัวอย่างที่สอง ชิกัตสึซุอิตาจินิอเมริกาเอชุโจชิมัส จะไปทำงานนอกสถานที่ที่อเมริกาในวันที่หนึ่งเมษายน ก็เป็นการระบุวันที่และเดือนที่จะเดินทางไปทำงานนอกสถานที่ค่ะ ตัวอย่างที่สาม夏休みにタイへ帰るつもりですตั้งใจจะกลับประเทศไทยในวันหยุดฤดูร้อน เป็นการระบุช่วงเวลาที่จะเดินทางกลับไทยค่ะ วิธีการใช้งานแบบที่สองของคำช่วยนี้ การเชื่อมต่อประโยคของเขาจะเป็นคำนาม นี้คำนามกะอิมัสหรืออาริมัส จะเป็นการใช้คำช่วยนี้ชี้การมีอยู่ของคน สัตว์ หรือสิ่งของณสถานที่ใดๆค่ะ คำนามตัวแรกที่เราเห็นอยู่ในรูปประโยคนี้จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่ ส่วนคำนามตัวที่สองนี้จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับคน สัตว์ หรือสิ่งของค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างที่สี่教室に学生がいますมีนักเรียนที่ห้องเรียน ตัวอย่างที่ห้า うちに犬がいませんไม่มีสุนัขที่บ้าน ตัวอย่างที่หก 部屋にベッドがありますมีเตียงอยู่ที่ห้อง วิธีการใช้งานที่สามรูปประโยคจะเป็นคำนาม นี้คำกริยา เป็นการใช้คำช่วยนี้แสดงสถานที่ที่มีผลของการกระทำปรากฏอยู่ค่ะ คำนามที่เราเห็นในรูปประโยคนี้จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่ค่ะ และคำกริยาที่เห็นจะเป็นคำกริยาแสดงการกระทำค่ะ ตัวอย่างที่เจ็ด 机の上にカバンを置きますวางกระเป๋าบนโต๊ะ พอเราวางกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะยังคงอยู่บนโต๊ะ เป็นผลจากการกระทำของเราค่ะ ตัวอย่างที่แปด 壁に時計がかけてありますมีนาฬิกาแขวนเอาไว้ที่ผนัง นาฬิกาก็เป็นผลที่เกิดจากการที่เรานำมันไปแขวนเอาไว้ค่ะ ตัวอย่างที่เก้า本に名前を書いてくださいกรุณาเขียนชื่อที่หนังสือ พอเราเขียนชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีชื่อของเราปรากฏเอาไว้ที่หน้าปกหนังสือ เป็นผลมาจากการกระทำของเราเองค่ะ วิธีการใช้งานที่สี่ การเชื่อมต่อประโยคของเขาจะใช้คำนาม นี้คำกริยา เป็นการใช้คำช่วยนี้แสดงสถานที่ที่เป็นจุดหมายปลายทางค่ะ คำนามที่เราเห็นในรูปประโยคนี้จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่ค่ะ และคำกริยาในรูปประโยคนี้จะเป็นคำกริยาแสดงการเคลื่อนที่ อย่างเช่นตัวอย่างที่สิบ ยูบินเกียวคุนิอิคิมัส จะไปไปรษณีย์ ไปรษณีย์เป็นจุดหมายปลายทางของการเคลื่อนที่ค่ะ ตัวอย่างที่สิบเอ็ด ยามะนิโนโบโรโตโอโมเตอิมัส ตั้งใจจะปีนเขา ภูเขาก็เป็นจุดหมายปลายทางของการกระทำค่ะ ตัวอย่างที่สิบสอง ไคชานิโมโดเตคิมัส จะกลับมาที่บริษัท บริษัทก็เป็นจุดหมายปลายทางของการเคลื่อนที่ค่ะ และวิธีการใช้งานแบบที่ห้า การเชื่อมต่อประโยคของเขาจะเป็นคำนาม นี้ ความถี่ แล้วตามด้วยคำกริยาค่ะ เป็นการใช้คำช่วยนี้ชี้ขอบเขตของเวลาที่ระบุความถี่ในการกระทำ คำนามที่เราเห็นในรูปประโยคนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ที่ชี้ขอบเขตของเวลานะคะ อย่างเช่น หนึ่งสัปดาห์ สองเดือน สามปี หรือสี่ชั่วโมงเป็นต้นค่ะ ตัวอย่างที่ สิบสาม いっかげつににかい日本料理を食べに行きますจะไปกินอาหารญี่ปุ่นสองครั้งต่อหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนก็เป็นขอบเขตของเวลาที่เราระบุเอาไว้ ว่าเราจะกินอาหารญี่ปุ่นในความถี่สองครั้งค่ะ ตัวอย่างที่ สิบสี่ いちねんにさんかい映画を見ますจะดูภาพยนตร์สามครั้งต่อปี และตัวอย่างที่ สิบห้า いっしゅうかんにいっかい車を洗いますจะล้างรถหนึ่งครั้งต่อหนึ่งสัปดาห์ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่กำลังทบทวนวิธีการใช้งานคำช่วยนี้กันอยู่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่องญี่ปุ่นย่อยง่าย รบกวนกดกันคนละหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กระต่ายนะคะ คลิปหน้าจะเป็นความรู้เกี่ยวกับอะไรฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ